เอายายจัดกระเป๋าจะเตรียมตัวไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ้โห เที่ยวต่างประเทศ โกอินเตอร์นะเนี่ย
ไปประเทศไหนอะยาย
ประเทศจีนมณฑลกวางตุ้ง
มณฑลกวางตุ้ง มันอยู่แถวไหนวะ
แถวแถวประกาศขาวมั้ง
แล้วไปกี่วันนะยาย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
เอาขนมอะไรอะ
ขนมจีนครับ
ถ้าแวะไปสิงคโปร์สงสัยมันจะเอาลอดช่องด้วย เออเออเออพวกเอ็งว่างไหมช่วยไปเรียกแท็กซี่ให้หน่อยสิ
ได้ครับยาย
One hour later.
เป็นไงนานจังวะแท็กซี่ล่ะไม่มีเหรอ
แท็กซี่อ่ะมีเยอะเลยยายแต่ไม่มีคันไหนไปประเทศจีนสักคัน
ครั้งสุดท้ายยังมาด่าพวกผมอีกว่าเด็กไม่มีอะไรจะเล่นหรือไง
สรุปผมผิดตรงไหนเนี่ย
เออข้าผิดเองแหละผิดที่ใช้พวกเองเนี่ยอ้าว เอาไปเก็บคืนไม่ปงไม่ไปมันแล้ว
อ้าวแล้วขนมจีนผมมายาย
ประเทศจีนมันไม่มีขนมจีน
หัวเราะบ้านยังไงหัวเราะอย่างนั้น คุณบ้านมันนะหัวเราะ